เริ่มกันที่ร้านแรกเลยดีกว่าค่ะ กับร้านนี้พริกขี้หนู ส้มตำปูม้านะคะ แล้วก็ยังมีแหนมเนืองด้วย แต่ว่าแหนมเนืองมีแต่ผักอะไม่เอาดีกว่า ขอโฟกัสกับส้มตำปูม้าจานนี้กันแล้วกันเนาะ นี่ลาบทอดค่ะทุกคน เห็นหน้าตาธรรมดาแบบนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าแอบแซ่บมากๆ ตีนค่ะตีนหุยไม่ได้หาเรื่องนะคะ แต่หมายถึงตีนไก่ชามนี้ต่างหากดีกรีความเผ็ดร้อนเนี่ยรับรองได้เลยว่า จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกโล่งโปร่งสบายไปถึงลำไส้ตรงเลยเลยค่ะ นี่ไข่ตุ๋นทะเล ที่นุ่มๆยิ่งกว่าชุดเครื่องนอนซาตินอีกค่ะ โอ้นี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม หวานหวานจริงๆค่ะ ปังเย็นชาไทยค่ะ <laughs> ชีวิตขาดชาไม่ได้ แว้นตุกๆ ไปตะลุยของดีเยาวราชกันค่ะทุกคน นี่พุดดิ้งชานมไข่มุกค่ะ ตัวไข่มุกดีมากๆ ก็แกงทั้งตัวนะคะ ส่วนตัวพุดดิ้งเนี่ยเป็นรสชานะคะที่ไม่ได้หวานมาก เพราะว่าต้องการที่จะให้เราเนี่ยสามารถทานได้เรื่อยๆ ไม่เลี่ยนนะคะ บอกได้เลยว่าตอนนี้ยังไม่สามารถ move on จากตัวพุดดิ้งตัวนี้ได้เลยอะ ร้านหมึกย่างชื่อดังของเยาวราชค่ะ เห็นคิวยาวแล้วเนี่ยก็การันตีได้เลยนะคะว่ามันดีจริงๆ
Okay.
ไม่แปลกใจเลยจริงๆว่าทำไมคิวเขาถึงยาวได้ขนาดนี้ค่ะ คือสามารถซื้อไปฝากคุณทวดคุณตาคุณยายทานได้อย่างสบายมากเลยค่ะ เอาจริง
Okay.
ก็บอกแล้วไงคะว่าชีวิตนี้ขาดชาเย็นไม่ได้ เริ่มเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนะคะ หลังจากที่พวกเราได้ทำงานหนักกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มื้อเที่ยงนี้ก็ต้องเรียกพลังงานกลับคืนมาโดยด่วน แล้วก็เป็นไปตามคาดค่ะ มื้อเที่ยงมื้อใหญ่ไฟกระพริบแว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 บอีกแล้วจ้า ปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ หวานไปไม่เค็มเลยไม่เอาว่า ผัดเผ็ดหมูป่า อูดอีอุอาอาแฉงแฉงหมดแล้วไว้แบงแบง นี่เลยที่เด็ด กบทอดกระเทียมค่ะ รสชาติดีมาก เหมาะกับการกินกับเหล้ามากกว่ากินกับข้าวอีกนะเนี่ย <laughs> ฮ่าฮ่าแล้วก็ยำหมูยอจ้า ผัดชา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 ปลาคังครับ เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้นะคะ แล้วก็ขอปิดท้ายที่ Black Canyon ครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้โดยเด็ดขาดเลยนั่นก็คือชาชาชาแล้วก็ชาค่ะ ไข่มุกของ Black Canyon เนี่ยมันดีมากๆจริงๆนะดีอีกแหละก็เห็นดีตลอดแหละ
Okay.
แต่ว่าอันนี้ดีจริงๆนะ confirm ยำวุ้นเส้นที่กินแล้วรู้สึกเหมือนได้กินยำวุ้นเส้นเมื่อตอนสมัยเรียนประถมอะค่ะทุกคน สปาเกตตี้เบคอนกรอบกรอบค่ะ ตัวเบคอนกรอบเนี่ยมันดีจริงๆนะคะ ดีอีกแล้ว เรื่องงานเราไม่รู้ เรื่องกินเราสู้ตายค่ะ รอบหน้าจะพาไปดูงานที่ไหนกันอีก ติดตามชมกันนะคะทุกคน